ย้อนรอยรัก เนทเอวา สองปีที่แสนหวานก่อนลาจากกันด้วยดี ทำเอาแฟนๆที่ตามเชียร์คู่รักสายคอนเทนต์ชื่อดัง เนท MyMateNate และเอวาปวรวรรณถึงกับใจหายเมื่อล่าสุดเนทได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับเอวาอย่างเป็นทางการหลังคบหาดูใจกันมานานถึงสองปีเต็มโดยเป็นการจากกันด้วยดีท่ามกลางความเสียดายของเหล่าชาวเนวา ย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นความรักของเนทและเอวานั้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่แฟนๆจับจิ้นและลุ้นกันมาตั้งแต่แรกที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันโดยเนทและเอวาได้เจอกันครั้งแรกที่สนามมวยซึ่งเนทเป็นผู้จัดรายการและหลังจากนั้นก็ได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งจนนำไปสู่การร่วมงานทำคลิปวิดีโอด้วยกัน ถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนทจะยืนยันว่าคิดกับเอวาแค่เพื่อนร่วมงานแต่ด้วยความน่ารักสดใสและเป็นตัวของตัวเองของเอวาก็ทำให้เนทเริ่มรู้สึกพิเศษขึ้นมาและตัดสินใจเดินหน้าจีบนางเอกสาวในที่สุด ด้านเอวาเองก็เคยเปิดใจว่าในวันที่ได้เจอเนทครั้งแรกเธอรู้สึกว่าทั้งคู่มีอะไรที่คล้ายกันหลายอย่างและเมื่อได้อยู่ด้วยกันก็รู้สึกสบายใจจนความรู้สึกดีๆค่อยๆพัฒนาไปเป็นความรักในที่สุด หลังจากตกลงเป็นแฟนกันเนทเอวาก็มีโมเมนต์น่ารักๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เสมอทั้งการทำคอนเทนต์หวานๆการไปเที่ยวด้วยกันและการเปิดตัวกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายซึ่งดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่จะราบรื่นและมั่นคง โดยเฉพาะความพยายามของเนทในการเรียนรู้ภาษาไทยอย่างจริงจังเพื่อที่จะสื่อสารกับเอวาได้อย่างเข้าใจก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆประทับใจในความใส่ใจของฝ่ายชาย แต่และในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแฟนๆก็เริ่มจับสังเกตถึงความห่างเหินของทั้งคู่จนกระทั่งล่าสุดเนทได้ออกมาโพสต์ข้อความยอมรับอย่างเป็นทางการว่าความรักของเขากับเอวาได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ในโพสต์ดังกล่าวเนทได้กล่าวถึงเอวาด้วยความชื่นชมว่าเป็นคนที่ดีและเขายังคงมีความห่วงใยให้น้องเสมอพร้อมทั้งขอให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่และยืนยันว่าเป็นการจากกันด้วยดีโดยจะยังคงให้กำลังใจซึ่งกันและกันในเส้นทางของตนเอง ด้านเอวาเองก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นขอบคุณเนทถึงความรักและความหวังดีที่มีให้กันมาตลอด พร้อมทั้งขอบคุณแฟนๆสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ แม้ความรักในสถานะคนรักจะจบลงแต่ความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะพี่น้องยังคงอยู่ซึ่งถือเป็นการปิดฉากความสัมพันธ์ที่สวยงามและเข้าใจกันของคู่รักเนวาที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆตลอดไป